มองกล้องนี้
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมซาเล้งครับ
สวัสดีครับผมอินทัชครับผม
พวกเราเป็นนักแสดงจากซีรีส์ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกครับ
ใช่ครับ ก็
เป็นไงบ้างคะแบบว่าได้ข่าวว่าเพิ่งไปมีการ fitting มาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็สำหรับการ fitting ก็ชุดถือว่าแบบโอเคมากเลยเนาะ เพราะว่าตอนแรกเรายังไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยชุดมันจะออกมาเป็นแบบนี้ แต่ว่าพอเราดูชุด fitting เฮ้ยมันตรงกับตรงนิยายเลยเนาะ เพราะว่าเขาแบบตั้งใจดีไซน์ออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม แล้วก็พวกเราตอนนี้ก็อยู่ในเวิร์กช็อปด้วยครับผมก็ฝึกเวิร์กช็อปคู่กันอย่างหนัก
ใช่
แล้วก็เข้าถึงตัวละครแบบว่า คือทุกหลาย ๆ วันนี้นี่คือเราซ้อมแต่แบบบทละครเนาะ
ใช่ แบบซ้อมหนักมากเลย
ใช่ใช่
ใช่ครับ
เวิร์กช็อปกันมาอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราสนิทกันมากขึ้นกว่าเดิมไหม
จริงๆสนิทกันมากขึ้นกว่าวันแรกเนาะ เพราะว่าวันแรกเราก็แบบเอ้ยมีความเขินๆกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบสนิทกันมากขึ้น
ใช่ใช่ อืม
ใช่ใช่
ใช่รู้สึกว่าเข้าใจกันมากขึ้นครับ แล้วก็รู้สึกว่ากล้าเล่นกันมากขึ้นอะไรประมาณนั้นครับใช่ใช่
อืม
แล้วอย่างเงี้ยเพิ่งถ่าย pilot กันมาใช่ไหมคะแบบว่าบรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆที่เราถ่ายไปเป็น mini pilot เนาะยังไม่ใช่ pilot ตัวเต็มเพราะว่าอันนั้นเป็นแบบแค่ส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าถามถึงว่าตอนนั้นรู้สึกยังไงใช่ไหมครับรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็สนุกเนาะเพราะว่า
อืม อืม
เราเพิ่งเคยได้รับบทเป็นตัวละครครั้งแรกอันนั้นคือการเข้าซีนครั้งแรกของผมกับเล้งเลย
ใช่ใช่ครับแล้วก็คือผมเพิ่งทำงานกับกองครั้งแรกด้วยที่ถึงเป็น
อืม
mini pilot แต่มันเป็นกองก็ถือว่าตื่นเต้นครับผมแล้วก็สนุกมากๆครับ
ใช่
enjoy ครับผม
แล้วมีซีนไหนไหมที่รู้สึกว่าใน pilot เรามาเล่นแล้วแบบยากอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริง mini pilot ก็
มีอยู่ซีนเดียวนะครับ
มีอยู่ซีนเดียวใช่แต่ก็
<laughs> ใช่
pilot ที่กำลังจะถ่าย ยี่สิบ นี้ก็จะบอกว่ามีหลายฉากมากแล้วก็มีท้าทายด้วยเนาะ
ครับ อืม ใช่
ก็เดี๋ยวต้องไปดูกันว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงใช่ครับ
แล้วตัว pilot ที่กำลังถ่ายเงี้ยจะแบบมันจะยาวมากขึ้นกว่าเดิมมากไหมแบบ spoil ให้แฟนๆฟังหน่อยเผื่อเขาอยากรู้อะไรอย่างเงี้ย
ก็โอ้น่าจะหลายซีนกว่าเดิมแน่นอนเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
มีมีหลายซีนแล้วก็คิดว่าน่าจะหลายนาทีด้วย
อืม ใช่ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ทุกคนอยากเห็นฉากไหนที่ทุกคนพิมพ์มาผมคิดว่าทุกคนได้เห็นแน่นอน
ใช่แล้วก็จะเห็นมุมมองของตัวละครด้วยเนาะว่าเฮ้ยแบบแจ็คกับจานี่คิดยังไงบ้างเป็นคนยังไงเกิดอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับ
มีอะไรพีคๆหรือเปล่าในนั้นไม่รู้
ใช่ไม่แน่ใจนะ
ต้องมี
<laughs> spoil spoil ครับ
ครับ
แล้วงี้มีซีนไหนที่อยากให้แฟนคลับตั้งตารอดูไหมคะ
ผมว่าซีรีส์เกย์ปะของคุณอะ
ใช่ผมคิดว่าซีรีส์เกย์ครับผมก็อยากให้ซีรีส์เกย์เปิดตัวมาให้แบบเฮ้ยเอาให้ปึ้งเอาให้แบบทุกคนชอบเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ใช่ครับ
ของเรามีไหมหรือว่าเหมือนกัน
ของผมเหรอผมก็ว่าซีรีส์เกย์นะเพราะว่าเฮ้ยไม่แน่อาจจะมีผมบนนั้นหรือเปล่านะอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
อืม เออเออ
อันนี้ถามนิดนึงแบบว่าแอบเห็นว่าไป cover เพลงคนอื่นมาเลยใช่ไหมเพลงนุนิวอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
กระแสตอบรับดีมากรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับผมจะบอกว่าเพลงนี้ผมฟังครั้งแรกผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าผมร้องผมคิดว่ามันจะต้องมีการเป็นทำนองลิเกอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าจะเพราะแน่นอนแล้วพอผมปล่อย
อืม
teaser ไปไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วทางด้อมพี่นุนิวหรืออะไรอย่างเงี้ยคือ support มากแล้วก็แชร์กันเยอะมากครับผมก็ดีใจครับแล้วก็พอเปิดมาก็ทุกคนชอบเพราะว่าในท้ายเพลงอะครับผมใส่ดนตรีให้เป็น feel แบบลิเกไปด้วยครับผมก็
อืม
ทำเป็นแบบ feel แบบสไตล์ผมอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า
หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ
ครับ
ใช่
แล้วเงี้ยร้องเพลงคนอื่นไปแล้วเราจะมีเพลงตัวเองบ้างไหม
มีแน่นอนเพลงประกอบละคร
ไหนร้องไงนะคะร้องไงนะ
อืม
เอ้ย
เฮ้ยใบไม่ได้เอ้
ไม่ไม่ได้แต่จะบอกว่า
ย
ไม่ใช่เพลงเดียวแน่นอน
ครับ
อืมทุกคนต้องรอดูนะครับ
ใช่
ไม่มี spoil สักนิดจริงหรอแบบร้องเพลงคู่กันไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเพลงในซีรีส์นี่ร้องไม่ได้เลยเนาะเพราะว่าแบบไม่อยาก spoil แฟนๆว่าเอ้ยเดี๋ยวเขารู้
อืมใช่ จะเป็นเดี่ยวหรือจะเป็นคู่เดี๋ยวต้องมาดูว่าเพลงอะไรอะไรอย่างงี้ใช่
อ่า ใช่ครับ
เดี๋ยวนะงั้นฝากผลงานหน่อย
ก็
ฝากผลงานด้วยนะครับผมสำหรับพวกเราสองคนเนาะ
ใช่ครับ
ผมเล่นเป็นกรรมกรครับ
ผมเล่นเป็นแจ็คธีรนนท์ครับ
ครับในซีรีส์ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกครับผมก็เร็วๆนี้นะครับทุกคนได้ดู pilot กันแน่นอนนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ